ค่ะมื้อนี้ก็สิมาติดตามเบิ่งคุณแม่เนาะค่ะ ที่เพิ่นได้ทานผลิตภัณฑ์โสมเกาหลีพัดเนาะค่ะ เพิ่นป่วยเป็นอีหยังเนาะเพิ่นมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอีหยังเฮาตามมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะแม่ชื่อว่าแม่หยังเนาะค่ะ
แม่สุวรรณา
แม่สุวรรณาอยู่บ้านใดคะนี่แม่
บ้านพ้นไข้จ้า
บ้านโพนไข่เนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะแม่มีปัญหาสุขภาพหยังเนาะค่ะ
แม่ปวดขา ปวดเข่า
หนูขอเบิ่งเขาเนี่ยนะคะเนาะ
เข่าแม่มันยามมันปวดมันสิไข้ขึ้นนี่แต่นี่บ่คันปกตินะคันบ่ได้กินยาเนี่ยมันสิไข้กว่านี้อันนี้ไข้ขานี่มันสิเบ่งเลยล่ะ
ค่ะ แม่ท่านสมุนไพรตัวใดอยู่เนาะค่ะ
นี่ล่ะกินอันนี้ล่ะนี่ ของเพิ่นน่ะ
ค่ะอันยกขึ้นให้ลูกเบิ่งได้แม่ ค่ะ โสมเกาหลีตังกุยพัดเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะก่อนกิน อีแม่ว่าจังใดก็ เป็นหยังก็ล่มบ่
กับ แต่เก่าน่ะเนาะแม่นั่นอันรถต่ำ
ค่ะ
บัดนี้มากะ มาอยู่มาอยู่มาก็ปวดเข่าบัดนี้ปวด ยามคืนก็เลยลุกมาทายาพู้นแหล้ว
ค่ะ
กลางคืนลุกยามใดก็ทายาหมองพอได้นอน
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้กินยาแล้วนั่นบ่ได้ลุกมาทา
ค่ะ
ลุกขึ้นก่อนสิไปอันห้องน้ำห้องในก็ ห่วยลุกขึ้นก็ขยอกขยอกแล้วแต่กี้มันปวดเดี๋ยวนี้หันบ่ขยอกย่างไปได้ธรรมดา
ค่ะ ค่ะ ได้ กินโดนไปแม่
เขาก็กินได้อาทิตย์กว่าบ่
อาทิตย์กว่าๆเนาะค่ะเนาะ
เนาะ อาทิตย์กว่าๆนี่ล่ะยายกินหั่น
ค่ะ กินตัวนี้เนาะแม่เนาะโสมเกาหลีตังกุยพัดเนาะค่ะ
จ้า จ้ากินตัวนี้ล่ะ
ค่ะ หน้าตาอีแม่ก็ แจ่มใสเสาะใสขึ้นเนาะแม่เนาะ ค่ะดีใจบ่ค่ะ
ดีใจจ้า
ขอแค่อีกหยังก็ขอแค่บ่ขยอกขยอกว่าติ
ขอแต่บ่เจ็บบ่ปวดบ่ขยอกขยอกยามตอนยามลุกขึ้นยามมื้อเช้านะพอลุกอันเข้าห้องน้ำยามมื้อเช้านี่มันสิโอ้ยปวดมันจังขามันก็สิจังเข้าก็ย่างขยอกขยอกคันย่างไปดุนมันก็ยืด
เออ ค่ะ ค่ะ
ย่างที่แรกนี่มันสิจ่องขานี่มันสิอันเป็น
เดี๋ยว ช่วงบ่ทันได้กินแม่นบ่แม่
มัน จ้าช่วงบ่กินหั่นมันสิจ่องมันสิงอบัดนี้ถ้าเฮาย่างไปดุนมันก็ยืดอยู่แล้วมันก็เจ็บอยู่
จ้ะ ค่ะ แต่ก็ถือว่าเบาขึ้นเนาะแม่เนาะ
จ้าก็ถือว่าเบา
ค่ะ
ว่าอันสิว่าดีก็ยังว่าบ่ทันได้ดีแต่ว่าเบากว่าเก่าเนาะ
ค่ะ
มาก็ซักก็กินเนาะ
แม่นค่ะแม่
คิดว่าเบาอยู่ในกระตุงกระตูก็คิดว่าเบากว่าเก่าหั้นนะมันบ่หนักบ่หน่วงคือเก่า
ค่ะ ก็อยากให้แม่แนะนำเนาะ คนที่เป็นคือแม่เนาะปวดแข้งปวดขาเนาะค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพแนะนำให้กินยกขึ้นอีกรอบนึงนะคะแม่
นี่เลยลูก
เนาะค่ะ ตัวนี้เนาะ
จ้ากินไป
โสมเกาหลีตังกุยพัดเนาะค่ะ ของบริษัทพอลินาเน็ตเวิร์คค่ะ
จ้า
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี ขอบคุณค่ะ คุณแม่วัน ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ